ลูก
ไม่เหลือค่ะย่า
อายร้องเพลงไม่เหนื่อยหรอกแต่คนที่เหนื่อยสุดก็คิดว่าเป็นย่านี่แหละลูก
โชว์นี่เป็นโชว์ของลูกของหลานเจ้ากะเต้นกบเขาเบิด
เฮียแตกเฮียแตนเอาโลดมันบ่พากันเต้นแม่นี่ออกมาอย่างนี่คือบ่เต้นเนี่ย คือบ่เต้น
บ่เต้นยิ้มน้ำยิ้ม
หิวนอนหรอกูว่า
บ่อยากเต้นบ่อยากคือยายหนู
ว้าย เปียกคือสิบ่อยากคือ พูดอีกอะดอ
นาแล
กูบอกแล้วออนไปนอนมา รู้อีหานี่กัดเก่งอีหลีได้สู่
สู่อีพี่มันก็จำได้แต่คำเดียวว่านาแลเด้
เออแต่หน่อยมันใหญ่มากมันก็จะเต้นเฮี้ยงใหญ่พูดแล้ว
โอ้ยอย่าว่าได้เด้
หน้าแหล่จริงๆค่ะ
อีหลาทางท้ายพี่น้องนะลูกเบาดีๆกับพี่น้องมันม้วนกับอีพ่ออีแม่เฮาลูก
ค่ะ เอาพูดดีๆนะคะ ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ
จากที่ไหนบ้างคะ
จากบ้านฮักบอสน้อยอาอาย คุณย่า
จ้า
อย่าดึงออกไปหนูย่าน หนูอาย แล้วก็บ้านอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้าบวม
หน้ามน
เดี๋ยว หนามน
พ่อจ๋าหน้ามนนะคะ
ไม่บวมแล้วลูก
<laughs> อย่ามาบวมอีกอันนี้จากใส่คะ
อันนี้จากคุณป้ารัตนาค่ะ
อ๋อคุณป้ารัตนาค่ะขอบคุณค่ะ
ของหนูก็มีค่ะอันนี้มีชื่อไหมคะ
คุณป้ารัตนาเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ จ้าขอบคุณ
ของมิลินนะครับมิลินไปเอามาอะไรค่ะลูกไปค่ะโอ้ยผุนนะ
โอ้ย เป็นตะคืนนี่เนาะมึงอุ้ยเนาะมันอยากอุ้ย
มืด สงสัยเมื่อนี้ถืออายฝนหลายหลานข่อยก็เลยบ่ห่าวมื่นอย่าว่าเป็นหวัดบ่ได้ไปโรงเรียนเด้อวันเสาร์บ่โอ้
แต่ยางกับกงโจงกงโจงอยู่ เอาบัดนี้สีน้ำผ้าพี่น้องไปพอกับช่วงพี่น้องร้องเพลงแต่ตัวให้พี่น้องได้ฟังกับน้องอาอายสกุณาพรแล้วก็อีกหนึ่งผู้
แมนแหละครับ
featuring แม่นบ่
แมนหมู่บ้านทำหาหลายพี่จ๋าน้องอายนะครับผม
นะครับวันนี้เราก็มี featuring ให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับผลงานเพลงลีลาวดีเลวตะนะคะกับ
ค่ะ
ค่ะ